ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับช่องอาร์ตนิเคอินะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอย วี ไอ พี ประจำวันที่ วันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนะครับผม ฮานอย วี ไอ พี เด่นยังเดินอยู่นะครับตัวฟันสี่มาหลักร้อยนะครับ ตัวฟันขารูดขาวิ่งยังรวยต่อไปนะครับผม โอเคครับมาฟังการวิเคราะห์ฮานอย วี ไอ พี ฮานอย วี ไอ พี เบิ้ลสี่ สาม สาม สอง ห้าครับ ก็จากสูตรเดิมไม่ต้องคิดอะไรมากมายครับก็ ถ้าเบิ้ลเอาตัวของมันเองแล้วเอาตัวของมันบวกกันครับ วันนี้ฮานอย วี ไอ พี เด่นสาม หกครับผม ขารูดขาวิ่งฟันตัวเดียวครับ เน้นที่หกนะครับเน้นที่หก ถ้ามาถ้ามาดีใจด้วยครับถ้าไม่มาขออภัยนะครับ เจาะครับเน้นพี่น้องนะครับเจาะตัวมันเองก่อนครับสาม หก ห้า หกแล้วก็เจ็ด หกครับ แล้วพี่น้องของสามครับสอง สาม สี่ สาม และผมดูอยู่ตอนนี้ โอกาสที่ ห้า สี่ สาม ห้า สามขอแถมห้า สามไปอีกหนึ่งตัวครับ อ่าทั้งหมดหกหางนะครับ ในเมื่อฟันหกหลักร้อยหลักร้อยใส่สามนะครับหลักร้อยใส่สาม เอาง่ายๆครับคือใครชอบรูดชอบวิ่งอ่ะ เน้นไปที่หกก่อนนะครับเน้นไปที่หกก่อนนะครับ เนาะแต่ถ้ากรณีมีทุนเยอะ อาจจะรูดสองตัวรูดสามรูดหกก็แล้วแต่ท่านนะครับแล้วแต่ท่าน แต่ถ้าไหนรูดหกไปแล้วรบกวนเจาะสอง สาม สี่ สาม ห้า สามไว้ด้วยนะครับ โอเคนะครับฮานอย วี ไอ พี ออกผล หนึ่งทุ่มสามสิบนาทีนะครับ ผมคิดรอหลังจากลาวพัฒนาออก ก็แสดงความยินดีกับตัวฟันห้ามาเด้งบนล่างนะครับลาวพัฒนายังเดินต่อไปครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันฮานอยปกติและฮานอยพิเศษครับ ด้วยความปรารถนาดีทุกท่านนะครับขอให้รวยๆทุกท่านนะครับ อย่าลืมนะครับถ้าคลิปไหนมีโฆษณารบกวนอย่ากดข้ามโฆษณาผมนะครับ ช่วยสนับสนุนโฆษณา การดูโฆษณาของผมด้วยนะครับโอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ